ยับไหมเนี่ย ยับไหม เฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย จริงวะเนี่ย กำลังหาอยู่พอดีเลย ไอ้สัตว์อยู่ไหนวะ โอ้ ไอ้เหี้ย
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have.
หรือจะยังไงดี หรือว่ารัวไปเลย <laughs> หรือว่ารัว หรือว่ารัว เอาแบบ รัว50ไม่รัว50หรือว่ารัวไปเลย ช่วยกดไลค์หน่อยนะครับ20ไลค์ขอสัก20ไลค์ไป สะใจกว่ารัวเลยนะเย็ดเค แบบไหนก็ได้ขอรัวไว้ก่อน <laughs> คุณเต้า แบบไหนก็ได้ขอรัวไว้ก่อนนะ ขอดีวายขอดีวายเอารูปดีวายขึ้นไหม ขอเหอะ ขอเหอะลูกน้องขอเหอะพี่ ถ้าดีวายใบเดียวคือกำไร หนึ่ง สอง สาม ทำไมชื่อไม่ขึ้นเลยวะ ยับไหมเนี่ยยับไหม เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย จริงวะเนี่ย กำลังหาอยู่พอดีเลย ไอ้สัตว์อยู่ไหนวะ โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้ นอนดำมาจริง ไอ้เหี้ยกำไรเลยคอนเทนต์ คอนเทนต์กำไรเลย เฮ้ยคุณพิมพ์ดูใบอื่นดิมีใบไหนที่แบบมีราคาอีกบ้าง ไม่มีดีวายเหรอ อันนี้คือ MCA 100 เล่มนะครับ อันนี้มาหนึ่งครับ โจรมาหนึ่งครับ มีใบไหนวะที่มีราคาบ้างอ่ะ ไอ้เหี้ย หนอนดำมาเฉย เออ MCA ต้องชื่อขึ้นอย่างเดียวจริงเหรอ ถ้าชื่อไม่ขึ้นคือไม่มีใบไหนที่แบบมีราคาเลยเหรอ โบคาเดียนมาอย่างเยอะเลยนะครับ โกตาลาบ้าก็มาเยอะนะ อินฟินิต เดี๋ยว ผมขอไล่ดูแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ เยี่ยหนอนดำว่ะเพื่อน เหมือนชื่อไม่ขึ้นปะขึ้นอยู่อันหนึ่งไง ชื่ออะไม่เห็นเหรอ นี่ไงชื่ออะไม่เห็นเหรอ เนี่ยชื่อเนี่ย Dark Face Worm Card เนี่ยครับ ชื่อขึ้นอันหนึ่งนะครับ ชื่อขึ้นแค่อันเดียวป่าวะ โอ้เฮีย ตึงเกินชื่อขึ้นอันเดียวอ่ะ โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยกำไรว่ะ 2,000 ถึง 3,000 เนาะใบนี้เนาะ กำไรงี้ต้องจัดอีก100ใจเย็นๆขึ้นราคา MCA แป๊บ <laughs> อ่ะ ขออีก2ไลค์ครับจะรัว OCA อีก100 เล่มครับผม ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ อันนี้กำไรแล้วนะ งูดำประมาณ 2,000 ถึง 3,000 นะผมเอาราคาที่ผมเห็นผ่านตา 3-4 วันที่ผ่านมานะครับ มา คอนเทนต์ก่อนลง stream ช่องนี้นี่มันดีว่ะ <laughs> เดี๋ยวผมจะเก็บการ์ดก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราจะรัวโอการ์ดอัลบั้มอีก100 เล่มนะครับผม ขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะก็สามารถเปิดได้ครับลงทุนไม่ถึง 50M นะครับ อยากได้การ์ดไปไหนบอกได้นะครับผมนะคนดูใน stream นะ DY เหมือนชื่อไม่ขึ้นปะอ๋อการ์ด DY เหมือนชื่อไม่ขึ้นใช่ไหมเมื่อกี้มันน่าจะไม่มีนะ เมื่อกี้มันน่าจะไม่มีนะครับผม OCA ถ้าเกิด เป็นการ์ดดีๆอ่ะ มันไอ้นี่ใช่ไหม ชื่อมันขึ้นไหมเพื่อนๆตอบผมหน่อย OCA ถ้าการ์ดมันดีอ่ะการ์ดดีๆเลยอ่ะชื่อขึ้นไหม
A few moments later.
DY ขึ้นนี่ การ์ด DY ขึ้นเหรอ ขึ้นเหรอ ไม่ต้องดูเองนะครับ DY ขึ้นนี่ขึ้นเหรอ MCA ก็ขึ้นใช่ไหมแต่เมื่อกี้ไม่น่ามี DY หรอกผมว่านะ ถ้าใส่ครั้งแล้วมันน่าจะแบบดูเห็นเลยอะ มีหนอนดำแหละอันหนึ่งครับโอ้ มี6ใบเลยเนี่ย2ใบแล้วประมาณแสน 2 แสนได้ปะ ไม่น่ามีหรอกนะการ์ด DY นะครับ น่าจะดูดีแล้วล่ะ DY มันดูง่ายอะตัวดีขึ้นนำหน้านะครับ ไม่มีหรอก DY มันได้ยากครับ ได้ยากอยู่ได้ยากอยู่นะครับ อ่ะนะครับ โอการ์ดอัลบั้มนะครับผมนะตามใจคนเรียกร้องนะครับใน stream นะครับเปิดโอการ์ดด้วยนะครับวันนี้นะ2คอนเทนต์เลยนะ MCA กำไรไปแล้วนะครับเหลือแค่โอการ์ดนะครับว่าจะกำไรหรือเปล่านะครับ ก็เพื่อนๆทุกคนสามารถทำตามได้นะครับก็การลงทุนมีความเสี่ยงเนาะก็ควรที่จะแบบ มีเงินเหลือจริงๆนะครับเอามาต่อยอดเล่นคอนเทนต์พวกนี้ได้นะครับ มา รัวเหมือนเดิม นะครับรัวเหมือนเดิมนะ รัวเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดแท็บนี้ขึ้นเยอะๆหน่อยเผื่อคนดูจะเห็นนะครับ ตรงนี้นะแถบไว้ตรงกลางกันนะเห็นปะ แถบประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับ 100 เล่ม วันเดียวไป วันเขียวไปเดียวคุ้มเหรอ หนึ่ง สอง สาม ไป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  วันเขียววันเขียวอยู่ไหนวันเขียวอยู่ไหน เชี่ยมันเต็มแล้วเหรอวะ โอ้การ์ดมันเยอะ มีอะไรมั่งอ่ะ <laughs> Bloody Knight การ์ด Bloody Knight การ์ดดีป่ะวะไม่ดีเนาะไอการ์ดนี้มันไม่ดีเนาะโอ้ย ผ่านไป50 กว่าเล่มนะครับ มีอะไรดีบ้างวะเพื่อนๆ เชี่ยอะไรเนี่ย คี damage คนดูบอก <laughs> ดูไม่ทันว่ามีอะไรบ้าง โอ้ช่องมันเต็มเร็วมากเลยอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอไล่ดูการ์ดนิดนึงครับ ดูเคบีมาทำเหี้ยอะไรวะ จะบอกนะไม่มีอะไรดีเลยอะ โอ้โห การ์ดแปลกๆเยอะวะ ได้โซเหรอ คุณเห็นโซเหรอผมยังไม่เห็นเลยโซ ถูกแล้วเหรออ่ะปล่อยแม่งครับเดี๋ยวรัวต่อ ส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดดีก็ชื่อขึ้นอ่ะถูกปะ ชื่อขึ้นแหละถ้าดวงดีอ่ะโหเฮียแต่เปิดการ์ดเนี่ยต้องเอาไปฝากในคลังกิวเนี่ย แต่เปิดไปเถอะวันนี้กำไรละเฮีย มา40เล่มนะครับผม โอกาสชื่อไม่ขึ้นลุ้นเอาเฮียจริงๆเลยครับ 4M เหรอตัวแม่งก็ถูกแล้ว 4M เหรอขายไปขายมาก็ได้กำไรคืนแหละนะครับ มาครับ41เล่มครับผมไป เรียบร้อย OCA ไอ้เหี้ย OCA เรียบร้อย มีอะไรดีมั้งวะ OCA เนี่ย ฮะ OCA มีอะไรดีมั้งวะเพื่อนถามจริงเหอะ ไม่แพงหรอมั้ง ไอ้พวกไวไนท์อะไรไม่เห็นมีเลยวะ โอ้โห เดี๋ยวนะ ไอ้การ์ดลุงการ์ดลิงอะไรก็ไม่ได้ด้วยนะเฮีย ขาดทุนเหรอเนี่ย มาทำไม อ๋อมาให้คอมโบไปเลยเหรอ มีแล้วดิ ดีปะวะสัตว์ ใส่อาวุธด้วยวะ 4M เกินไป มันก็ต้องขายได้บ้างแหละแต่ว่า <laughs> งูดำยังแพงอยู่ปะวะได้สักเอ็มปะเนี่ย ไม่ได้แล้วมั้ง เฮียต้องแบบดูการ์ดจริงๆอะขายจริงอะนะ เดี๋ยวขอแบบไล่ดูหน่อยนะครับ โอ้ย ใบนี้ใบอะไรอะ มีราคาปะวะ ไอการ์ดพวกแบบวัวพวกอะไรเงี้ยมีราคาปะวะ KTK 4ใส่ส่วนประดับวะ เฮ้ยผมได้การ์ดพวกนี้เยอะวะเพื่อนๆยังพอมีคนใช้อยู่บ้างปะวะ ไอการ์ดพวกเนี้ยเป็นเซตๆอะน่าจะครบเซตเลยวะ ชื่อมันจะยาวๆหน่อย ยินดีด้วยค่ะพี่ตั้ม ไม่ลงบอสหรอนะครับลงไปแล้วครับกันบอสครับผม เพิ่ม damage เวทมนต์แก่ศัตรูดิน 10% ดื้อฟิกโดล่าการ์ดโอ้โหเฮียใส่ combo ด้วย นอตซี่ จริงๆมันมีหลายใบนะที่ขายได้นะ มีหลายใบที่ขายได้นะครับมีหลายใบที่ขายได้นะครับ มีหลายใบที่ขายได้นะครับ ขอไปซื้อ MCA ต่ออีกนิดนึงนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวต่ออีกหน่อยนึงเดี๋ยวต่ออีกหน่อยครับ อารมณ์มันยังแบบ ยังได้อยู่ ขอนิดนึงขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึง <laughs> ไม่หรอกผมก็อยู่ในงบนี้แหละ หนอนดำไปแล้ว 2-3 พันจะไม่ต่อมันก็ น่าเกลียดไปนะ ต่ออีกนิดนึงนะ ได้กำไรแล้วก็ต่อบ้างนะ คนเราได้แบบได้กำไรเราเลิกมันก็แบบ ได้กำไรเราเลิกมันก็แบบ เกินไปเอาแบบไหลๆอีกนิดนึงแล้วกัน นั่นแน่ใครมันตั้งราคาวะเฮีย คุณตั้งแพงไปมากกว่านี้ไม่ได้หรอกเจ้าใหญ่เขาแบกอยู่300เล่มไหมฮะ <coughs> ต่ออีกสักหน่อยละกัน ล้างตลาดหน่อยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ถ้าได้ดีวายอีกใบหนึ่งอะเดี๋ยวซื้ออีก500เล่มนะ เหมาเลยได้ไหมเนี่ย ไม่เอาอะเลขเงินมันสวยแล้วอะ 400M อะ <laughs> ไม่อยากจะต่ออะเฮีย เอาออกมาเดี๋ยวแม่งพัง แต่เรากำไรแล้วนะวันนี้เราแบบว่ากำไรแล้วนะ วันนี้เรากำไรแล้วนะ หนอนดำใบหนึ่งคือกำไรแล้ว อ่ะอีก38เล่มแล้วกันหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว38เล่มแล้วกันนะ ไม่เอาเดี๋ยวราคาขึ้นแล้ว หลังจาก stream นี้ออกไปเดี๋ยวราคาขึ้นแล้วช่วงนี้ทำคลิปเปิด MCA รัวๆด้วยกูเฮีย ยอดวิวดีด้วย <laughs> ถ้าตาม29ได้ DY รอบนี้ก็น่าจะหมดตลาด ถ้าได้ DY เดี๋ยวจัด500เล่มเลยครับ พูดแล้วทำจริงด้วยผมอะ <laughs> อีก100เล่มเลยเหรอเยอะไปอีก100เล่มอะนะ เปิดอย่างนี้แม่งก็กำไรวะเฮีย ดีกว่าไปสุ่มไอเม็ดคาร์บหมวกอีกเฮีย <coughs> อ่ะ มา MCA นะครับ ก็เปิดไปแล้ว100เล่มนะครับเดี๋ยวเราเอาการ์ดแรเราออกมาก่อนนะ เราเปิดไปแล้ว100เล่มนะครับเปิดไปแล้ว100เล่มเรากำไรไปแล้วนะ <coughs> ไปไหนแล้ววะการ์ดเราอะ หายไปแล้ว นี่ ไอ้เหี้ยไม่ใช่อันนี้การ์ดเหรอวะ <laughs> วันนี้เราประสบความสำเร็จนะครับ นี่สปอนเซอร์หลักเรานะครับ สปอนเซอร์หลักเรานะครับนี่สปอนเซอร์หลักนะครับ หนอนดำนะจะไปล่าทำไมเสียเวลานะครับ นี่ ไปครับไปครับ เดี๋ยวรัวต่อนะครับมา38 เล่มนะครับ ขออีก2ไลค์ขออีก2ไลค์นะครับขออีก2ไลค์ครับ เดี๋ยวรัวเลย รัวต่อ รัวต่อครับอีก2ไลค์ ถ้าได้ DY คือหมดตลาดเลยนะ <laughs> ได้ DY หมดตลาดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวรอคนกดไลค์ถึง30ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะรัวแล้ว38 เล่มนะครับ ผมล้างไปเลย ผมล้างไปอีก100 เล่มนะฮะ ได้ไหมอ่ะอีก100 เล่มได้ไหม พี่ข้าอาชีพอะไรวนเซนแลบใช้งบน้อยอยากปั้นตอนกิจกรรม ranger เลยครับ ranger ครับดีสุดนะครับ ตอนนี้เหลืออีกไลค์หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะ รัวต่อนะครับผม <coughs> ไอ้ตั้มดีดหรอโมเย็ดม้าคืออะไรอ่ะมึงคืออะไรเนี่ยมึงเอ๋อปะเนี่ยมึงเปิดให้ได้ หนอนดำเหมือนกูก่อนดิแล้วค่อยโข่งไอ้เหี้ยกระจอกมึงอะ อ่ะ30แล้วนะครับมา MCA อีก38เล่มนะครับผมถ้ามีชื่อขึ้นก็กำไร1 2 3 เดวิลลิ่งมาเหรอวะโอ้แต่เดวิลลิ่งถูกแล้วสัตว์ เอื้อ ไม่มีชื่อขึ้นเลยเหี้ย เดวิลลิ่งมาแต่แรกเลยเหรอวะโอ้โหแต่ก่อนเดี๋ยวแม่งแพงนะใบเนี้ย 3-4M เลยอ่ะโอ้โห โอ้ 2M เหรอ เบาเสียงเพลงหน่อยโอ้โหเฮียแต่มันขายได้หลายขายได้เยอะอยู่นะ มันต้องขายเรื่อยๆเลยไอโบการเดียนเดวิลลิ่งนะครับ โหดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ดี ก็พอแบบถูๆได้ขายอยู่ อันนี้น่าจะขายได้อยู่นะครับขายได้บ้างนิดหน่อย เดี๋ยวค่อยไปตั้งราคานะครับ คลาส เยอะ มันต้องเปิดเยอะจริงนะครับ MDA ต้องเปิดเยอะ ต้องเปิดเยอะนะครับ โอเค 2M เหรอ ก็น่าจะได้คืนขายพวกการ์ดขยะหมดก็น่าจะได้คืนมา 30M ได้นะผมว่านะ เดี๋ยวค่อยไปตั้งขายแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปตั้งขายนะครับ แต่วันนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ได้หนอนดำใบหนึ่งนะครับ ไม่ต้องไปซื้อนะครับ เดี๋ยวจะได้ถอดการ์ดใช้เลยนะครับ ได้ delay 6นะครับ เพิ่มมาอีก6นะ ตอบโจทย์นะครับ ดีไม่ได้ DY นะ ถ้าได้ DY ถือว่าคุ้มเลยนะครับ โอเคป่ะ นี่ก็หนอนดำนะครับใบหนึ่งครับประสบความสำเร็จนะครับผมนะ เช็คราคาหน่อยไหมมีปะในตลาดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเช็ค เดี๋ยวไปเช็คราคาให้นะครับ ลงทุนไปประมาณ 40 กว่า M นะ ตีสัก 45M นะครับผม ตีสัก 45M นะครับ จริงๆการ์ดขยะทั่วไปขายคืนผมว่าเกิน 10M แน่นอนครับ ตั้งแต่เปิดนะตั้งแต่เปิดมาเนี่ย รอบนี้นะ อ่ะหนอนดำครับ ลงทุน 45M แลกเงิน 300M แม่คุ้มหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไปคิดกันเอาเองครับ การ์ด ADA ขายยากมีในคลังคนละ100 ใบอะ <laughs> ก็ตัดดิครับ ตัดดิครับ คุณเข้าใจคำว่าตัดไหม ตัดดิครับราคานะ ราคามีไว้ให้ตัดนะ ราคามีไว้ให้ตัดนะครับ อย่าไปหยองนะครับผมนะ โอเคนะครับ ก็จากลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมนะ เดี๋ยวคอนเทนต์ใหม่อาจจะเป็นอะไรอย่างอื่นก็รอติดตามแล้วกันนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ